สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึกจ้า เมนูอาหารตอนเที่ยงจ้า ก่อนอื่นเราก็นำปลาหมึก ไปแช่น้ำไว้ซะก่อนจ้า ให้น้ำแข็งละลายออกซะก่อนจ้า ถ้าจะเข้าจะประมาณห้านาทีสิบนาทีจ้า แช่น้ำร้อนไว้ซะก่อนจ้า แล้วก็เราก็มาเตรียมน้ำจ้า เตรียมน้ำไว้จ้าต้มข้าวจ้า หุงข้าวแบบใหม่จ้าบ่มีหวดจ้าบ่มีหม้อหุงข้าวจ้า แล้วก็เปิดไฟจ้า เพิ่มสเต็ปฮอดสเต็ปที่เจ็ดเลยจ้า เทข้าวลงไปจ้า ข้าวหอมมะลิบ้านเฮานี่ล่ะจ้า แล้วแล้วก็มาตำบักพริกจ้า ตำบักพริกใส่หลายๆจ้ามักเผ็ดๆเนาะ ใส่บักพริกแล้วก็ใส่กระเทียมจ้า ใส่ลงไปจ้า ตำใส่กันเลยจ้า ตำให้แหลกๆเลยจ้า อร่อยมากกับเป็นตาเผ็ดคักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเผ็ดคักเนาะ ตำไปจ้า ตำมาแล้วก็มาเบิ่งข้าวซะก่อนจ้าพ่อ เทใส่หัวใส่ซึ่งไปจ้า หัวซึ่งของนี่กะของของบีมนี่กะมันเป็นหัวขนมจีบซาลาเปานี่นะจ้าแต่ว่ามาเฮ็ดเป็นหัว แล้วแล้วก็มาเบิ่งปลาหมึกจ้าอ่อนไปเนาะปลาหมึกเนาะ อ่อนแล้วแล้วเนาะเราก็ซาวซาวขึ้นมาจ้า ซาวขึ้นมาเบิ่งแล้วก็เทใส่จานไว้จ้าพักไว้จานจ้า พักใส่จานไว้ พักใส่จานไว้เราก็
จ้า
มาเบิ่งข้าวเทข้าวใส่ซึ่งจ้านี่ก็ เป็นอ่า ซึ่งใส่ขนมจีบเนาะจ้าเนาะหนูก็มาเฮ็ดเป็นหวดเอาฝาปิดไว้จ้า แล้วก็มาตั้งกระทะจ้า ใส่ไฟ ระดับเจ็ดเลยเด้อจ้า ตั้งเรียบร้อยแล้วก็เราก็เอาน้ำมันมาใส่จ้า น้ำมันบ่ต้องหลายจ้าเพราะกระทะนี้มันบ่ติดไฟมันบ่อั่น ติดกระทะจ้า ใส่ลงไปจ้าแล้วก็ผัด เป็นตาเผ็ดเนาะจ้าเนาะโอ้ เป็นตาเผ็ดคักแล้วก็ผัดไปให้หอมๆจ้า ให้หอมๆกลิ่นบักพริกกลิ่นกระเทียม กะว่าให้หอมๆจักหน่อยจ้า ผัดไปเรื่อยๆเราก็เติมเครื่องลงจ้าเติมเครื่องซอสผงชูรสรสดี เกลือ น้ำตาลลงจ้า เราก็ผัดเครื่องให้เข้ากันจ้า ผัดไปจ้าให้เครื่องมันเข้ากันให้มันหอมหอมจ้า ผัดไป คนไปนำจ้า ผัดไปเรื่อยๆแล้วก็มาเบิ่ง หวดหม้อข้าวเนาะจ้าเนาะ พอดีไป ท่าจักก่อนจักห้านาทีสิบนาทีจ้า ผัดนี่ไปเรื่อยเรื่อย ผัดให้หอมหอม บักพริกก็หั่นหั่นจักหน่อยจ้า จั่งสิแซ่บเนาะ ยามเรากิน สำหรับหนูหนูก็มักกินเผ็ดเนาะจ้า หนูก็ใส่พริกหลายหลายค่ะ ก็คือปลาหมึกลงไปจ้า ปลาหมึกบ่ต้องซอยเลยจ้า เพราะหนูมักกินตอนใหญ่ใหญ่จ้า ผัดไปเรื่อยเรื่อย เห็นไหม ป๊าด ปลาหมึกเฮ็ดตอนบักใหญ่สิเข้าปากแล้วบ่น้อจ้า ผัดไปเรื่อยเรื่อยจ้า ให้เข้าเครื่องเข้าน้ำหยอดน้ำลงจ้า หยอดลง หนูว่ามันแม่นผัดละจ้ะ หนูว่ามันต้มปลาหมึกละจ้ะ บ่แม่นผัดดอก น้ำมันหลายโพด มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า ผัดลงไปแล้วก็ซิมเบิ่งจ้า ซิมเบิ่ง หนูว่าเทิงเผ็ดเทิงเค็มจ้า พอดีล่ะกินกับข้าวจ้า เผ็ดก็เผ็ด เค็มก็เค็มจ้า รสชาติหนูมักเนาะจ้าเนาะ นัวเลิกเลิกน่ะหนูมักมัก ใส่ผงชูรสหลายหลาย น้ำปลาหลายหลาย เค็มเค็มนัวนัว ข้าวเราก็สุกแล้วจ้า สุกแล้วเราก็เตรียมจานเตรียมหยังไว้เนาะจ้าเนาะ ไว้จะเทลงจ้า สุกแล้วเราก็มาเทใส่จานเลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า ก็ผัดปลาหมึกเสร็จแล้วเราก็เทใส่เลยจ้า เทใส่เลย เป็นตาแซ่บบ่จ้า หนูว่ามันก็เป็นแปลกแปลกอยู่เนาะ ใบกะเพราบ่มีจ้าเลยบ่ได้ใส่จ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง หน้าตาก็สิแปลกแปลกจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ใบกะเพราบ่มีจ้า หน้าตาเป็นจั่งใดจ้า เป็นตากินบ่จ้า ติชมแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้าสำหรับการเบิ่งคลิปเด้อจ้าเด้อ